องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอและโครงการโรงเรือนแลกป่าจังหวัดตาก วันนี้ที่อาคารศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอในการส่งเสริมสนับสนุนให้ราษฎรหันมาปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนการปลูกฝิ่นอาทิกะหล่ำปลีสตรอเบอรี่เคฟกูสเบอรี่และอะโวคาโดโดยศูนย์เลอตอได้จัดทำแปลงวิจัยและทดสอบพันธุ์พืชเพื่อให้ได้พันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่มากที่สุดก่อนนำไปมอบให้แก่เกษตรกรอาทิมะเขือเทศเชอรี่พันธุ์กลิตเตอร์และเบบี้คอสตลอดจนการจัดทำแปลงสาธิตการปลูกกัญชงการปลูกกาแฟร่วมกับป่าไม้และป่าชาวบ้านเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ได้ศึกษาหาความรู้นำกลับไปใช้ประโยชน์ได้จริง ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังบ้านแม่ละคีตำบลอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อติดตามความก้าวหน้าโครงการโรงเรือนแลกป่าซึ่งดำเนินการร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศด้วยการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการปลูกและบริหารจัดการป่าอย่างยั่งยืนปัจจุบันศูนย์เลอตอมีโรงเรือนแลกป่าจำนวน 20 แห่งสมาชิกเกษตรกรจำนวน 10 รายขณะนี้เริ่มปลูกต้นไม้ในพื้นที่ป่าแลกโรงเรือนจำนวน100 ไร่